ส้มสุดก้อยสุดลาบครับพี่น้อง นี่ครับเมนูเด็ดเมนูแซ่บ
บ่ต้มใส่ขวดเรา อ๋อต้มไว้ต้มไว้
โอ้ยผูกละหาพันหนึ่ง
นั่นแน่ กี่ถุงอ่ะ กี่ถุงเอาอันอยู่ห้องห้องอุตสาหกรรมผู้ยานเด้อ
ยิงคุณลอยครับพี่น้องตับแม่ป้าสุดยอดเลยครับ
อันนี้อันนี้ผู้ชายกินได้นี่ถ้าผู้หญิงกินนี่อุ้ยยังสิจังกว่านี่
จัดเลยครับจัดตับครับจัดตับอืม
ดีใส่ต้มน้ำเด้อ
ทั้งขมทั้งเข้ม
นะฮะที่เดียวใส่ต้มน้ำรสเอา
ใช้น้ำปลาอะไร
เอากับจูก่อนผู้ใดมักจุ ลุยก่อน
ยื้อ อันมันก็
เอาเอาพูดน้ำมันเออ
ครับพี่น้องป้าถั่วแก้วครับ
แนวเช็ดมือ
แก้วคมครับพี่น้อง
บ่มีบอกของเฮา
สี่คูณร้อยครับ ปื๊ดถั่วพี่น้องเบิ่งนะเบิ่งนะเบิ่งนะ
กระดาษว่ามีแล้วลงไปเอากระดาษจะล่างจ้ะ
เอาผ้าเช็ดนะเอาไปเช็ด
ครับพี่น้อง
เศษที่เขาทิมน่ะไอ้ลงรี
เช็ดปาก
เบิ่งครับ
ทิมน่ะ
ป้าถั่ว
เอามาตัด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 
มันมีแนวเช็ดได้เห็นจังไหนเนาะ
ตัดชิ้นชิ้นน้อยๆชิ้นน้อยๆเฮ็ดทิชชู่
ไปเช็ดเสือมันไอกันนี่ที่กินแล้วเช็ดนี่
อำลำเลย
ก็เลยเอาอันนั้นมาจับเช็ด เวลากินบ่วงนี่แล้ว มันไม่ได้ใส่ซ้อนดิ
อืมแก้วแซ่บที่สุดเลยว่ะ
เห็นบ่
อืม
เช็ดใส่บัดนี้เช็ดใส่
อันนี้ฝีมือพี่
รู้เรื่องเลย
ไอ้บอม หัวละผ้ามาได้จังหน่อยนะเออ
ไอ้โอ้ยมันเงียบไอ้จิ้มนี้เขาไม่ใส่ส้มดิ
เอา
เพราะมันมันมันเป็น
แล้วหัวละผ้ามาขัดได้จังหน่อยเออจักกัน
มันบ่ขมแห้งนะ
พี่พี่จะพุ่งพี่เดี๋ยวผมไปธุระ
อืม แม่ไปแล้วบ่
โอเคนะเออ
อืม
มีธุระต้องทำเยอะ
อืม
นี่แหละ
เอาแม่หัวละผ้าหน่อย
เอาเออแก้วพิสาแก้วพิสา
แม่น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 
ตัดแม่หัวละผ้านี่
เอานะแก้วพี่โอ้พิสาพี่ทิ้งอีกป่ะเนี่ยรีบ
นี่ไง นี่แก้วพี่ไง
นี่ไงของพี่
นี่
เอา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 
เอาส่งดิ
มามา
ขับรถระวังระวังเลย
กินดิบๆหน่อยไหม
อืม
มามา
ว้าตัวเบิ้งกันคนนั้นคน
ไม่ได้เป็นปอบนะ
คนภาคกลางครับคนภาคกลางครับ
เอาเหมือนกัน
คนปากกองกลางจูตับครับพี่น้องป้าตัว
มันต้องกินก็จังยกบ่หรือยกก็จะกิน
กินก่อนกินก่อน
กินก็จังยก
กินก่อนกินก่อน
ป๊าด มันเห็ดได้ยังไงวะ
เขาต้องห่อหรือเป้ล่า
โอ เงินล่ะคนภาคกลางมาจูตับบันพี่น้อง
นี่เลย
ป๊าดตัว
คือบ่เนาะ
อืมไปเบิ่งดู
สเต็กแดกตับบ่
สแต็กแดกตับครับพี่น้อง
เอา
เอาลูกโดดเลย
ป๊าดตัว
โดดลูกโดด อืม
จะได้จะได้
โอ้หวานว่ะ
โอ้แก้วแซ่บคักว่ะ
ตับหวานว่ะ
หวานว่ะ
อืมตับหวาน
หวานว่ะ
ถ้ามันสดใหม่มันก็หวานนะ
ถ้าต้นใหญ่ผมบอกว่าที่ถ้าต้นแบบเนี้ยอันนั้นกำลังดีนะ
ตับหวาน
โอ้
หวานดี
เอาสักคำมากันนะ
ลูกพริกโดดอีก
มันแมนดีบ่เมื่อกี้นี่นี่ครับ บ่มั่นใจนะ
แจวแจวเฮาเฮามีแต่พริกเนาะเฮาบ่ได้มีใส่หอมเลยเนาะ
เออ
มันคือบ่คือแจว
บ่มั่นใจนะ
ต้องใช้มือเอา
เออ
คนละกูดี
อันนี้ผมก็มีเด้
ลอง
อืม
เอาเอาอะไรที่
สุดยอด
สา
โอ้แจวแจวแจว
อืม
นี่
โอ้
นี่น้องกับกับลูกพี่อ่ะแข่งกัน จะได้ไม่ต้อง
ขับรถดีอ่ะ
มันคือจวดอยู่เลย
ครับผม โอ้ยจะเป็นเศรษฐกิจกันเลย
เฮาก็ว่ามันกินบ่ติดเนี่ยเฮาว่าอยู่นี่มันบ่แม่นแล้วนี่
มันบ่ใช่นะ ตะเกียบเนี่ย
ว่าตะเกียบก็ได้แต่ว่ามันตับตับ
เออตัว
ลูกโดดลูกโดดน้อยน้อย ลูกโดดก็บ่นั่นน่ะ
เจียวสุดยอดเลยว่ะ
นี่นะเนี่ยทักอันนี้นะทักอันนี้นะ
มาเลย
อื้อหือ
เรียกเขาสกุลดอก
ว่าสุกว่ะ
จังบ่มัก
ถ้าของอยู่บ้านเราค่อยกินอยู่
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้มัน
มันเป็นเกาหลีเนาะ
มันผิดกิน
อืมกินมันคนละกิน
กินแล้วลิ้นมันจะ
ตัว
ลิ้นมันสิซ่า
เขาให้ตัวทายนะ แต่เขาตักมานี่เพื่อว่าเขาสิมา
กินผู้สาว
จิ้มน้ำจิ้มเพื่อสิให้โตกิน
โอ้ยผมบอก
เออ
โอ้ขอบคุณครับหลังจาก
มาเกาหลีมาไทย
เออ
แต่ว่าอย่าลืมนะไทยอาบน้ำมือเกาหลีว่าอาบน้ำเลย
เจ้าของซองครับ
ลงไม่กิน
มีบักพริกแกงความ
อยากว่ากินเกาหลีเป็นไง กระทำพี่บอง
โหระพา อืมสุดยอดครับพี่น้อง
แล้วก็มาเบิดแล้วเนาะกินเกาหลีเกาหลี
อ่า บางทีเฮ็ดเมียงเนาะเมียงตับด้วยบัดนี้เอาเบิ่งเมียงตับครับ
จะจะไป
เอาพริกนี่ลูกลูกโดดด้วยนี่ย่านโพด
เอาก็มันบ่เผ็ดว่างั้นน่ะ
เพื่อว่ามันเผ็ด เมียงตับครับพี่น้องมาเบิ่งเมียงตับครับ เอา ยกเลยนี่
ยังบ่ได้
แก้วนี่ยกเส้นหน้าปากเลยเด้อ
ยกแล้วปุ๊บนี่มันบ่มีแนวเกี่ยงนี่มันตายคอโหลเลย
ตัว
เพิ่นเตรียมไว้ล้างปาก
โอ้ย
แก้วแล้วมัน
เอา
มันมันจะกิน
โบ ผักแพรวมันหอมเลยมันแบบกิน
คนละอย่าง
มันหายไปนะพี่
ดูคำเดียว
อืม
คนละไอ้นั่น
อันนี้
แต่แบบนี้มันติดลิ้นตลอดเลยนะ
เออมันติดลิ้น
นี่ยังติดอยู่ ยังติดลิ้นอยู่นี่
อืมบาดตายตายตาย
เออ
มันออกจ้า
เออว่ะ เพิ่งเคยกินเนื้อแรงนะเนี่ย
เรือไป
บ้าน
คลิปหน้านะครับเด้อคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกับเชฟผู้ท่อนคือเขาครับพี่น้อง
แพงกว่า
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเชฟผู้ท่อนสิเฮ็ดอีหยังสู่กินนะ
แต่ถ้าเขาไม่บ้านเขานะเขาเหนียวบ้านเขาเขาไม่นะ
มาเบิ่งว่า
มันจะนิ่มกว่าหอมกว่า
เชฟผู้ท่อนเขาสิเฮ็ดอีหยังสู่กินอันนี้
มัน
ตั้งให้เชฟผู้ท่อนนะครับเดี๋ยวนี้เชฟผู้ท่อนครับ